อ่ะ โอเคครับผมก็จะกลับกลับเข้าสู่ Tha To Channel นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันกับไอเดียของคุณ Sakdinon นะฮะโอเคคุณ Sakdinon เอามาให้ผมดูอะไรเอามาดู RTA นั่นเองครับอ่ะเอาล่ะ ก่อน ถ้าเราจะมาดู RTA เราก็จะไปดูที่ Account Summary กันก่อนเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าเป็นตัวที่แสดงให้เราเห็นได้มากที่สุดนะครับในการมองภาพรวม ขึ้นไหมนะ <laughs> ขึ้นบ่อขึ้นบ่อ โอเค นี่ก็จะเป็น Account Summary ของคุณ Sakdinon นะครับ โอเคแนวเอ่อ สำหรับ Rune Artifact เนี่ยค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับ ก็มีแบบ มีอยากให้พัฒนา Will กับ อี เอ็กซ์ แล้วก็ Stun Swift อะไรแบบเนี้ย พัฒนาให้มันแบบดีมากขึ้นยิ่งไปอีกนะครับผมตอนนี้ก็คือแบบมันพอหมุนได้ แต่มันยังไม่มากพอ <laughs> ยังไม่มากพอนะครับผม เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบเล่นได้สบายเลยสบายอยู่นะครับผมเนาะสำหรับสอง สองสามทองเนี่ย เล่นง่ายแล้วครับเนาะแล้วก็ Artifact เนี่ยก็อย่าลืมไปหมุนๆนะครับผมเนาะให้มันแบบแต้มขึ้นไปประมาณสามทองทั้งสองข้างอะไรแบบเนี้ยก็โอเคแล้วครับแต้มสามร้อยเนี่ยกำลังแบบเล่นสนุกสนุกครับผมเนาะส่วน monster เนี่ยเล่นสนุกมากครับผมสนุกมากเพราะว่ามีคู่เทพน้ำคู่เทพไฟเนาะมีสามเทพเลยแล้วก็มี มีคิเมล่ามืด มีจินมืดแล้วก็มีมือมืดด้วยนะครับผมเนาะประมาณนี้ที่แบบอยากให้เล่นสามตัว นะครับ เนาะก็ที่เหลือก็จะเป็นมอนแก้ธรรมดานะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่มีอะไรเยอะนะครับ แล้วก็จะมีพวกอ่า monster ในบล็อกนะครับผมตรงนี้ผมก็ข้ามๆเลยแล้วกันนะครับแนวทางการฟาร์มก็ เออแล้วแต่ใจเลยนะครับว่าอยากจะฟาร์ม Swift ก่อน อี เอ็กซ์ ก่อนไหมหรือว่า Stun Swift Will อะไรแบบเนี้ย นะครับผมเนาะเพราะว่ามันต้องการพัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับถ้าอยากจะเทสักอย่างหนึ่งก็ต้องเลือกสักอันสักอันหนึ่งนะครับถ้าให้ผมแนะนำก็จะเป็นโกเลมนะครับเพราะว่า stun แล้วเนี่ยแต้มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ General Rune Score นะครับ เนาะแต่ว่าถ้าแบบพอใจที่ดูแล้วจะไปพัฒนาแฟตก็ได้เหมือนกัน นะครับผมนะแล้วส่วน Rune Will เนี่ยก็คือหาจากกิจกรรมก็ได้นะครับยังไม่ต้องลงในโคในตอนนี้นะครับเพราะว่าทีมฟาร์มอะไรก็โอเคแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ หน้า Monster Box ดีกว่าครับว่าผมทำอะไรไว้ให้บ้าง นะครับ โอเคสำหรับ Monster Box นะครับผมก็นี่ครับก็จะเล่นเป็นคู่เทพน้ำเออคู่เทพน้ำคู่เทพไฟเป็นหลักนะครับผมหลักๆสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นคู่เทพน้ำคู่เทพไฟคิเมล่ามืดนะครับผมแล้วก็จะมีแบบ เอ่อมอนแก้ส่วนใหญ่ที่เราจะกดบ่อยก็จะเป็นผู้กันลมเอ้ยขอโทษครับผู้กันน้ำคู่เทพลมจินมืด นะครับผมแล้วก็เป็นเหงา มืดนะครับ หลักๆก็เล่นอยู่ประมาณนี้ครับที่เหลือก็มอนแก้เกมธรรมดา นะครับผมมีมอนสวิฟที่เป็นลิงนะครับแต่ว่าไม่ได้แนะนำให้กดทุกทุกเกมนะครับเนาะแล้วก็ไม่แนะนำให้เอาไปวัด speed นะครับเราจะกดก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายเนี่ยยอมให้ลิงลิงน้ำเราได้เล่นฟรี นะครับ เนาะ แล้วก็ มอนแก้ ดี เค มอนแก้อะไรพวกเนี้ย มันมาตรฐานนะครับผมผมแก้ rune ให้มันแบบดีขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับแต่ก็ยังแบบไม่ได้อยู่ในจุดที่ผมแบบว่ารู้สึกพอใจเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ดีที่สุดเท่าที่ ไอ ดี จะสามารถทำได้แล้วนะครับประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็มอนในบล็อกเนี่ยน่าสนใจ มีอะไรบ้างก็จะมีแบบพวกโอลิเวอร์จินไฟสวิปตัวที่สอง เยกลมอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า skill มันไม่เต็มครับแล้วก็มอนบางตัวเนี่ยไม่เล่นดีกว่านะครับอย่างโอลิเวอร์เนี่ยก็ เปลืองสล็อตครับผมไม่ต้องเล่นดีกว่าเนาะแล้วก็เกียวเนี่ย ให้คนอื่นเล่นดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่า เรามีจินมืดนะครับผม เนาะแล้วก็เรามีแบบพวกลบ buff เนี่ยค่อนข้างแบบหลายตัวแล้วเรามีมอนทำเกมเยอะครับไม่ต้องเล่นมอนแก้พวกนั้นก็ได้นะครับให้เขาแก้เราจะเล่นง่ายมากกว่า นะครับผม เนาะ ก็ประมาณนี้ครับหลักๆเล่นสุดถึงแค่เนี่ยประมาณมือมืดเนี่ยแหละครับแถวแรกจริงๆเราเล่นเราเล่นประมาณแถวแรกนะครับที่เหลือคือแก้เกมนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู replay กันดีกว่าครับอันนี้ผมไต่มาจากหนึ่งทองเนาะแล้วก็มีเล่นของเอ่อมีของคุณ Sakdinon เนี่ยเล่นเล่นเองบ้างนะครับผม อ่ะ Replay ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยคู่เทพน้ำคู่เทพไฟคิเมล่ามืดแล้วก็แก้เกมเอานะครับผมถ้าเจอวิวไม่เยอะเนี่ยครับอย่างเกมเนี้ยไม่มีปีกเลยเราจินมืดได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติเขาพาแบบเราปิดได้เร็วไม่ได้เราก็เอาห้อยเพียวลมไว้เพื่อให้คิเมล่ามันได้ต่อยเรื่อยๆนะครับนะยังไงติยิ่งยิ่งเกมนานเนี่ยคิเมล่ามันยิ่งต่อยแรงนะครับเพียวมีฮิลมีล้าง นะครับผมเนี่ยอย่างเกมแบบเนี้ยเขาก็เอาเราไม่ลงนะครับ เนาะ อืมแล้วก็เนี่ยครับหลักๆก็จะเป็นคู่เทพคู่เทพน้ำคู่เทพไฟคิเมล่ามืดแล้วก็แก้เกมนะครับผม เนาะ เนี่ยแล้วก็ไออีเกมอีเกมนี้อีกฝ่ายไม่มีลบ buff เราแล้วเราแบบอยากได้วิวเพิ่มอยากได้ลบ buff เพิ่มอะไรแบบเนี้ยมี stun มีซีซีเรามีคู่เทพลมนะครับแล้วก็ผู้กันอะไรแบบนี้ เนี่ยแล้วเรามีคู่เทพน้ำคู่เทพไฟคิเมล่าแล้วก็มี เอ่อคู่เทพลมมาแก้เกมแล้วก็จินมืดแก้เกมนะครับไม่มีวิวเนี่ยหรือแบบล้างน้อยๆเนี่ยจินมืดเอาอยู่นะครับ เนาะ นี่อย่างเกมนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ถ้าเจอถ้าเจอตั้งรับอะครับคิเมล่ามืดมันเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ มือมืดเนี่ยมัน มันมันมันกิน turn มอนตั้งรับได้นะครับ มือมืดมันขโมย turn เนาะแล้วมันมีเกาะแตกมันมีแบบมันมีดึงมาตีมันนะครับ มือมืดมันมันมันค่อนข้างแทนโอลิเวอร์ได้เลยนะครับ แล้วแบบในเกมแบบที่เราเจอตั้งรับอะเราอยากได้เกาะแตกมากกว่ารี skill แล้วก็ลดเกรดนะครับเนาะ การขโมย turn เนี่ยก็คือการกิน turn ตั้งรับได้เยอะได้เยอะนะครับเนาะกดมือมืดสู้ตั้งรับได้นะครับ อ่ะส่วนเกมนี้โอดินก็ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องแบน <laughs> เราอาจจะต้องแบนจินไฟนะครับ แล้วก็ดาบมาดาบถ้าเราเจอคู่เทพ ถ้าเราโดนแย่งคู่เทพน้ำเนี่ย ดาบเราจะเป็นคู่เทพไฟแล้วก็ผู้กันน้ำนะครับ แล้วแก้เกมเอา นะครับผม เนาะ เนี่ยครับในหลักๆก็เล่นประมาณนี้ครับผมเนี่ยคู่เทพน้ำคู่เทพไฟคิเมล่ามืด แล้วก็แก้เกมนะครับสองตัว dream team ก็จะ dream team จริง ๆ ของผมก็คงจะเป็นเอ่อ จินมืดแล้วก็ จินมืดแล้วก็คู่เทพลมนะฮะถ้าเป็น dream team ที่ผมชอบเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่มอนที่กดได้ ทุกเกมนะครับ เนี่ยอย่างเกมแบบนี้ผมก็ ผมเอ่อไม่ดีอันนี้ไม่ใช่เกมที่ผมเล่นนี่หว่า อ่ะประมาณเนี้ย อันนี้นะครับผมก็ จินมืดคู่เทพนะครับผมแล้วก็ สามารถเอาเหงาไปขโมย turn โนบาระได้ หรือจะรอให้เราแบบตีแล้วก็ไอ้นี่ได้นะครับ แล้วก็ อืม อือฮึ อันนี้เหมือน อือฮึ อืม เนี่ยครับ เล่นก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ไม่ได้เล่นแบบ เอ๊ะ อันนี้ผมเป็นคนเล่นเหรอวะ <laughs> ผมก็จำ replay ตัวเองไม่ได้แล้วนะเนี่ย อืม ประมาณสิบห้าสิบสองชั่วโมงที่แล้วน่าจะเป็นผมเล่นนะ เนี่ยดาบแบบเนี้ย ผมน่าจะเป็นคนกดแหละครับ <laughs> หรือเปล่านะฮะ เจอตั้งรับก็จินมืดได้เลยนะครับ จินมืดคิเมล่ามันเก่งมากนะครับ ฮะแต่ว่าจินมืดเอาจริงๆอ่ะที่ผมไม่อยากให้ first จินมืดอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่กดได้ทุกเกมนะ คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะใน meta ยุคนี้จินมืด first pick เนี่ย แต่ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะครับ แต่ว่าผมอาจจะชอบคู่เทพน้ำคู่เทพไฟแล้วก็คิเมล่ามืดมาก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเกมเนี้ยเราเจอแบบหัวโล่งๆใช่ไหมครับ เราแบนปีกไปเรามีแฮกไฟกับจินมืดแบบเนี้ยคือมันแบบ มันเอาอยู่ยากอะครับ เข้าเข้าเราลงยากอะเออเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาครับเดี๋ยวผมให้ดู replay สักเกมแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปกดให้ดูสักสักสองเกมหนึ่งเกมเนาะ เนี่ย จะเขาจะแบนอะไรก็ลำบากนะครับเนี่ย แบนอะไรก็ลำบากครับ แล้วก็เวลาเขาโดนปิกเออเวลาเขาโดนแบบ debuff แดงเนี่ยมันก็ลดแลกเรื่อยๆเนาะเวลาเขาเข้า turn นะครับ แค่นี้ก็แบบเล่นง่ายแล้วครับอีกฝ่าย draft ไม่ดีเนาะเนี่ยถ้าเราแบบได้ได้จังหวะมาแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้เราก็ได้ อันนี้เราก็ได้ตีเรื่อยๆครับต่อให้เราต่อให้เราโดนแบนคิเมล่าไปคู่เทพไฟกับกับคู่เทพไฟกับจินมืดมันเอาอยู่นะครับคู่เทพน้ำ late game ก็แรงครับ เนาะ เนี่ยแล้วแบบพาราเขาบางนะครับเนาะแล้วแบบจินมีใบเนี่ยแล้วมีเกาะแตกอีก แบบเนี้ยเนี่ยแล้วเราแบบมีเพียวลมล้างอีก มีโล่อีกเนี่ยครับ ได้ทั้งวันนะครับบอกเลย อือฮึ อือฮึ อ่าเนี่ยตีไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเขาแบบเกาๆมาเราแบบเราแรงกว่านะครับแล้วเรามีเพียวเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเล่นเล่นแป๊บๆก็ไอ้นี่แหละครับหรือแบบ อย่างเกมเนี้ยก็เรามีคิเมล่ามืดกับเพียวลมเนาะ แล้วเรามีไม้ด้วยนะครับ เจอแบบ เจอเพียวซอนย่าเอ้ยเจอวาไฟอะไรแบบเนี้ยเจอวาไฟเพียวเราก็แบบ เอ่อ จะเน้นไปทางตั้งรับก็ได้นะครับ เดี๋ยวน้องกระเป๋าหุบไปแต่ว่ามันไม่ทันนะครับ
That I would pray for you.
อือฮึ
Misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
อืม
Damn, what a hell of a view.
เราแบบบอลเราถึกด้วยนะครับยังไงสำคัญที่ความถึกไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมก็ทำรูนมาแล้วนะครับ เนี่ยคิเมล่ามันต่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ <laughs> เดี๋ยวมันก็ชนะเองครับ เนาะถ้าแบบเขาแบบไม่ได้แบบ damage เวอร์กว่าเรานะครับ เนี่ย เนี่ยอย่างเกมแบบนี้ก็นี่ครับ อย่างเกมเอ่อเกมเมื่อกี้เรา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 รับขาดนะครับแต่ว่าอันนี้เรามาให้ดูสามเทพหน่อยครับ สามเทพเนี่ยมันเก่งมากเพราะว่ามีทั้ง damage เกาะแตกแล้วลบ buff ซีซีนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้เราพาราให้ตายก่อนเนี่ยมีลบ buff มี slow stun แล้วเราทำเป็น rune stun นะครับ ตรงนี้กดทิ้งได้ไม่มีปัญหานะครับ เนาะเพราะว่าเราต้องการที่จะให้จินมืดโปรยนะครับ นะแล้วการที่แบบตั้งรับมันเจอการที่ตั้งรับโดนเกาะแตกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ที่ ไม่ชอบนะครับตั้งรับเจอเวลาเจอเกาะแตกเนี่ยมันล้างไม่ทันครับแล้วมันโดน damage หนักไปนะฮะ เนี่ยจินมืด X มาโดนเกาะแตกแล้วนะครับ แล้วก็แบบโดนแกนซิ่งอีก โดน slow อีก โดนห้าม heal อีกนะครับ แก๊ปไม่ชอบจินมืดครับ เนาะ ต่อให้แก๊ปล้างได้ แต่มันต้อง X แบบเวอร์ๆนะครับถึงจะล้างทันนะฮะ เนี่ย แต่ว่าเล่นสามคู่เทพมันก็จะเอออาจจะอาจจะปวดสมองนิดนึงนะครับ แต่มันไม่ได้เล่นยากนะครับเนาะถ้าเล่นจนชินแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่า skill มันแบบ เราต้องถามตัวเองว่าตอนนี้เราอยากทำอะไรนะครับอ่าเร่งเร่งเกจไหมลด cooldown ไหมกางปีกไหม buff speed ไหม slow ไหมลดลดเอ่อเกราะแตกไหมอะไรแบบเนี้ยเอ้ยลบ buff ไหมทำ damage ไหมนะครับผม เนาะ ตรงนี้ก็ให้ไปฝึกเล่นนะครับ หลักๆก็จะเป็นคู่เทพน้ำคู่เทพไฟแล้วก็คิเมล่ามืดแล้วก็แก้เกมนะครับเนาะ dream team ก็จะเป็นจินมืดแล้วก็คู่เทพลมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกสักเกมนะครับ เนี่ยแต่ว่าตรงนี้เราเพิ่ม speed ได้อีกนะครับ เนาะโดยแล้วก็คิเมล่าเนี่ย speed ผม speed เรายังไม่ได้เวอร์นะครับแต่ว่า แต่เพิ่นว่า ผมชอบ stat นี้นะครับดังนั้นแล้วคิเมล่ามืดแบบเนี้ย speed เราก็ค่อยไปหาเพิ่มเอานะครับเนาะ เนี่ยแล้วตรงนี้ผมยังไม่ได้เสริมเลยนะครับยังเสริมไม่ครบยังเสริมไม่ครบด้วยนะครับ เวลา first เรา first คู่เทพน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้ second เราก็เป็น เอ่อแล้วเราโดนแย่งคู่เทพน้ำไปเนี่ยเราก็จะเป็น เอ่อคู่เทพไฟผู้กันน้ำนะครับอ่าแต่ถ้าสมมุติเราได้ second แต่เขาไม่แย่งคู่เทพน้ำเราก็จะเป็นคู่เทพน้ำคู่เทพไฟ นะครับ อ่ะเขาเปิดมาเป็นแมงกับพัดแสงครับผมเราก็ ดับเหมือนเดิมได้นะครับ แล้วถ้าเขามาแบบซีซีกับปิดกับปอยเนี่ยเรามีเพียวลมนะครับ เนาะแล้วแบบ damage ไม่ได้หนักเวอร์นะครับเรามีเพียวลม เนาะแล้วก็แก้เกมได้อีกตัวหนึ่งนะครับ โกโจครับผม ถ้าเป็นโกโจเราก็ได้เลยครับเพียวจินมืดนะครับ แล้วเนี่ยเขาก็จะแบนคิเมล่าทิ้งนะครับถ้าเขากลัว damage นะครับไม่งั้นก็ถ้าเขาคิดว่าเขาปิดเราลงเขาก็จะแบนเพียวลมนะครับ โอเค ตรงนี้เราจะแบนพัดแสงทิ้งก็ได้นะครับเพราะว่าเป็น sustain ตัวเดียวเนาะ แล้วที่เหลือก็เป็น damage เก่าๆนะครับอ่าแล้วเขาก็แบนจินมืดทิ้งนะครับอ่าตรงนี้เขาก็ติดเพียวแล้วครับถ้าเขาไม่ได้ damage เอ็กเวอร์เกินนะครับแต่เขาอาจจะคิดว่าเขาหุบเพียวเราได้เขาอาจจะลุมลุมคิเมล่าตายก่อนได้นะครับ นะตรงนี้ก็ที่เหลือก็จะเป็นจังหวะในเกมแล้วครับ เนาะ อืมเขาได้เอาเราได้ออกก่อน <laughs> เราได้ออกก่อนแฮะ ถ้าเราได้ออกก่อน เรา นี่ก็ได้ครับ เผื่อทันเนาะแต่ไม่น่าทันเอ่อแมงงุงยิงนะครับ โอเคแต่ถ้าเราได้ ซี ซี แบบนี้เราก็ เล่นคิเมล่าได้แล้วเรา re skill นะครับ อ่ะเราก็จะได้ re skill นะครับ จะต่อให้น้องกระเป๋าได้หุบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ อืมโดน stun ครับโอเคเราได้ X ครับผมดอกนี้ถือว่า หลายอย่างอยู่นะครับ อ่ะดอกนี้เรากลัวอะไรสุดเรากลัว เอ่อเรารำคาญโกโจสุดแต่ว่าเราจะตีน้องกระเป๋าก่อนนะครับไหนๆก็มาแล้ว อืมหรือเราจริงๆเราอาจจะเข้าแมงงิงก่อนก็ได้ครับเพราะไงแมงงิงมันสร้างเกาะแตกได้เนาะ อ่ะแล้วโกโจกด skill ไปแล้ว นะครับ ดอกนี้ เราเร่งคิเมล่าขึ้นมา เราตีนี่ก็ได้ครับ เนาะ ตีแมงนะครับแล้วก็ คิเมล่าเข้า turn จากนั้นเราก็ <laughs> แกนซิ่งครับผมไม่เป็นไรเนาะ อืม จากนั้นต้องตีคู่เทพน้ำนะครับพอเอาหวัง stun เนาะ ส่วนน้องกระเป๋าเข้า turn ไปแล้วสองรอบตรงนี้ก็จะมี skill แล้วนะครับ อย่าลืมนับ cooldown นะครับเวลาเจอแบบมอนมอนอะไรแบบนี้นะครับเนาะ โอเคตรงนี้เขาก็จะโยนกลับไปให้ใครเอ่ยโกโจไหมหรือกดตัวเองไม่ได้นะครับ ต้องคู่เทพคู่เทพลมนะฮะอ่ะโกโจครับผม อ่ะถ้าโกโจแล้วก็ปุ๊บ นะครับลบไม่ติดครับผมไม่เป็นไรฮะ แล้วแม่เราไม่ได้เยอะนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ฮิวเล่นแล้วก็ตันได้ก็โชคดีครับ อืมตันได้ครับผม เนาะ อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวตรงนี้น้องกระเป๋าจะมี skill อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็ กดใส่ตัวเองได้ครับแล้วก็ตีน้องกระเป๋าให้ตายไปก่อน นะครับ อ่ะเพียวเขาไม่ตีเขาไม่เขาไม่วัดกับเพียวนะครับ ตรงนี้เราก็ฟรีเลยนะครับ ฮิวขึ้นมาชื่นใจครับผม อือฮึ แต่ว่าคู่เทพมันก็สตันเก่งอยู่นะเนี่ย อ่ะเราได้เอกคืนครับ อ่ะต่อไปเราก็ เราจริงๆเราก่อแตกให้ตายก่อนได้นะครับเนาะเมื่อกี้คิมเราเกือบตายนะครับ แต่ว่าเราทำเลือดมาถึกนะครับ เนาะ ถ้าแบบเข้าดีๆหน่อยแบบเข้าดีๆหน่อยก็เข้าแมงงุงงิงไฟนะครับเพราะแมงงุงงิงมันใส่แมงงุงงิงไฟมันสร้างเกาะแตกได้ต่อให้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะแต่มันก็สร้างได้นะครับ เอ็กอีกแล้วครับผม แต่เกมนี้เราโชคดีหลายอย่างนะครับ เราเอ็กเยอะนะฮะแต่เขาก็ดวงดีเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าแลกกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะเป็นคู่เทพน้ำคู่เทพไฟคิเมล่ามืดแล้วก็แก้เกมนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเกมไหนแบบเจออัด damage มาเราอาจจะตีตีสู้ไม่ได้ เราก็จะเลี้ยวไปแบบ อาจจะถอยไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับเนาะ แต่ถ้าเกมไหนเราได้บุกแล้วก็ใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับไอเดียของคุณ Sakdinon เนาะ โอเคครับผม โอเคฮะก็ถ้ามีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยก็อย่าลืมทักเอ้ยก็ทักผมมาได้เลยนะครับเนาะ ตรงนี้ผมก็ ทำรูนไว้ให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับเนาะก็ stat ค่อนข้างธรรมดาแล้วก็ ไม่ได้แบบมี tactic อะไรเป็นพิเศษนะครับเนาะ โอเคครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่ ไอ ดี หน้านะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ขอขอบคุณมากครับไปละจ้า